สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม <coughs> และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายนนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ถ้ายังมีเสียงกระแอมก็ต้องขออภัยค่ะ <coughs> ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ <coughs> มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน คุณจะมีเรื่องราวชีวิตอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม <coughs> หุ้ย The Empress <coughs> ขออภัยค่ะ The World The Hierophant ว้าว The Sun เอา <laughs> เราเอาแค่สีไพ่นี้พอแล้วไหม แล้วเราก็จบละ เราไม่ต้องดูต่อแล้วดีกว่าป่ะ <laughs> คือมัน <coughs> ขออภัยค่ะ มันดี <coughs> มันดีเลิศ <coughs> โอ้ย ขออภัยขอจิบน้ำก่อน เสียงมันยังไม่ค่อยดีเลย 7ถ้วย <coughs> 7เหรียญนะคะ <coughs> The High Priestess 4เหรียญ <coughs> ถ้าเมื่อก่อนน่ะ คุณเป็นผู้สูงศักดิ์ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ พื้นดวงคุณน่ะ ถ้าคุณอยู่ทางโลก ในชีวิตนี้นะ คุณจะได้เป็นผู้สูงศักดิ์ เป็นคุณนาย เป็นมาดาม เป็นคนที่มีชื่อเสียง ถ้าอดีตคุณเคยร่ำรวยมั่งคั่ง มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ แล้วมันเคยเหมือนกับเกิดการสูญสิ้น สูญเสียไป ในวันเนี้ย คุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมา ถ้าคุณอยู่ทางโลกนะ คุณจะบริบูรณ์ไปด้วยชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง โภคทรัพย์ บริวาร ทาสรับใช้ คุณจะมีตรงนั้น ถ้าคุณอยู่ทางธรรม คุณก็มีเกณฑ์ที่จะบรรลุอรหันต์ได้ ยุคนี้เป็นยุคที่คฤหัสถ์นะ ฆราวาสบรรลุอรหันต์กันเยอะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ <coughs> เวลาที่เขาบรรลุอยู่ที่ว่าหน้าที่ของแต่ละคนลงมาทำอะไร บางคนก็ต้องนุ่งห่มขาวนุ่งห่มเหลืองไป แต่บางคนอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เพราะยุคนี้พิเศษ แต่ถามว่ามีครอบครัวมีคู่ครองไหม ก็คงจะไม่มีละ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เป็นโสดไปเลย แล้วทำหน้าที่บางอย่างให้มันเสร็จ ส่วนใหญ่คนที่บรรลุแล้วก็จะทำหน้าที่แบบเงียบๆ <coughs> แบบนิ่งๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ทางธรรม คุณอยู่ทางโลก คุณมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงขจรกระจายไป <coughs> ไปทั่วโลกอ่ะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีเกณฑ์จะได้เจอผู้ใหญ่อุปถัมภ์ จะเป็นผู้หญิงก็ได้ จะเป็นผู้ชายก็ได้ เป็นคนที่ ใจดี เป็นคนที่มีจิตที่เมตตา มีศีลสูง มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ เขาอาจจะมาอุปถัมภ์ มาค้ำจุน มาสานฝันนะคะ มาสานฝันโครงการที่คุณเคย อยากจะทำ <coughs> ให้สามารถทำสำเร็จได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดอีกสัก4ใบหน่อยนะ <coughs> 4ดาบ 2ถ้วย The Devil 1ไม้เท้า <coughs> Queen of Swords ถ้าชีวิตนี้ คุณ ในพื้นดวงของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความสุข ในเรื่องของโภคทรัพย์ จัดเต็มนะ แม่หมอว่าจัดเต็ม คุณอาจจะมีพื้นดวงที่ ต้นตระกูลน่ะร่ำรวยอยู่แล้วก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้มีต้นตระกูลที่ร่ำรวยในเดือนเนี้ย คุณจะได้เจอคู่รัก คนรัก ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะคะ ให้คุณกลายเป็นเศรษฐีนี่แหละ มีทุกอย่างพร้อมสรรพ เพียงแต่ว่า นะ ทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ perfect นะดังที่เราใจหวังนะ <coughs> เพียงแต่ว่า คู่ของคุณเนี่ย โอเคแหละ เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะ เป็นคู่ twin flame ของคุณเลย แต่ในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยก็ได้ เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆก็ได้ เป็นความสัมพันธ์แบบ3คน3เราก็ได้ หรือคุณอาจจะได้ไปเจอคนสูงศักดิ์ <coughs> คนมียศศักดิ์สูง แล้วเขาอาจจะไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวอ่ะ <coughs> เขาอาจจะมีมากมายหลายคนก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นบุคคลที่2 3 4คนไหนก็แล้วแต่ก็ไม่สนละ <coughs> จะบอกว่าคุณอาจจะต้องต่อสู้กับวิบากกรรมกับ คู่คนคนแรกของเขานะคะ <coughs> เพราะว่า ดูเหมือน ถ้าเขามีคู่อยู่ คู่เขาค่อนข้างจะ ขี้จุกจิก ค่อนข้างจะเคี่ยว พอสมควร แต่ถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งเป็น number one <laughs> เป็นเบอร์หนึ่งคุณอาจจะต้องยอมรับและทำใจและปล่อยวางในเรื่องของความรักว่าเขาอาจจะมี2 3 4 5 คือยุคนี้เนาะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับคู่ถ้าเกิดคุณไปเจอคู่รวยๆอ่ะ เจ้าสัวอย่างเงี้ย คุณคิดว่าเขาจะมีคุณคนเดียวเหรอ ขนาดคนยากจนน่ะยังมีตั้งหลายคนเลยอย่าว่าแต่คนร่ำคนรวยเลยเขาจะมีคุณคนเดียวเป็นไปได้ยากมาก ยุคนี้นะ แล้วในพื้นดวงของคุณเนี่ย <coughs> บางคนอาจจะเลือกที่จะ ไม่เอาคู่ครองเราก็ได้อ่ะเลือกที่จะหันเข้าสู่ทางธรรมเลย ประมาณว่าโภคทรัพย์ทุกอย่างคุณก็มีอยู่แล้วการเงินการทองคุณก็มีอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีคนรักก็ได้แล้วคุณอาจจะหันเข้าสู่ทางธรรมก็ได้ค่ะอยู่กับ ธรรมะอยู่กับธรรมะแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขกว่าเพราะว่าในเดือนเนี้ย คู่ครองคนรักของคุณบางคนที่เคยมีประเด็นนะมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของคนรัก ก่อนหน้านั้นน่ะจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่น่ะ ในเดือนเนี้ยมีเกณฑ์จะได้ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่นะคะพูดง่ายๆว่ามันเหมือนเป็นคู่กรรม คุณมีบุญในเรื่องของโภคทรัพย์แต่คุณมีกรรมในเรื่องของความรัก มีรักเมื่อไหร่มีทุกข์เมื่อนั้นนะคะ มีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นนั่นแหละค่ะคือชีวิตของคุณ แล้วมักจะเจอแต่รัก <coughs> สามเศร้า รักโกหกรักหลอกลวง แต่มันเหมือนกับ เลิกกันก็ไม่ได้ <coughs> อยู่กันก็ไม่เป็นสุข ดังนั้นหลายๆคนน่ะในแรนดอมนี้นะในคลิปเนี้ย อาจจะเลือกที่จะ บวชเข้าสู่ทางธรรมดีกว่า ซึ่งจะได้จบวิบากกรรมในเรื่องของคู่ ซึ่งสามารถทำได้ไหม สามารถทำได้นะคะอย่างที่หนึ่งเลยคุณเลือกที่จะ ไม่เอาคู่ละเข้าทางธรรมเลย อย่างที่สองคือที่คุณจะเลือกได้คืออยู่คบแบบ อยู่ด้วยกันแบบสงบนิ่งเงียบ <laughs> ได้ไหมได้ แบบไม่ไปพยายามแย่งตำแหน่งเมียหลวง หรือถ้าคุณเป็นเมียหลวงเนี่ย <coughs> ก็ไม่พยายามที่จะไปสกัดเมียน้อยออกอ่ะคือเหมือนถ้าต่างคนต่างอยู่อ่ะแน่นอนที่สุดอยู่ได้นะคะถ้าตามหน้าไพ่อยู่ได้ แล้วไม่ว่าจะ คู่คนไหนๆก็ตามอ่ะคุณก็จะต้องเจอแต่รักสามเศร้าอะค่ะ แม้จะเป็นคู่แท้ของคุณ ก็เป็นรักสามเศร้าอยู่ดีถ้าคุณเคยฟังคลิปแม่หมอนะในนารีสารพัดเรื่องเล่าในเรื่องของคู่ครองที่แม่หมอสรุปให้คู่ครองมีทั้งหมด14แบบที่เป็นคู่แท้น่ะ ของคุณนะมันเป็น คู่วิบากกรรมเนาะคู่ทุกข์ระทมขมขื่นคู่วุ่นวายคู่จุกคู่จิกกันอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าในเรื่องของความรักถ้ามีเกณฑ์กลับเข้ามาในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าคุณยังไม่ได้คิดจะเข้าสู่ทางธรรม คุณเลือกที่จะยังคงมีคู่ครองมีชีวิตเนี่ย คุณอาจจะต้องเลือกที่จะอยู่แบบ ไม่ต้อง ไปต่อกรไม่ต้องไปอะไรกับเขานะคะอยู่แบบสงบสงบของคุณนะคะ ในบางคน <coughs> แม่หมอมองว่าบางคนน่ะ อาจจะเคยเจอในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ ในเรื่องของการแย่งคู่ครองกันอะซึ่งยุคนี้มันเป็นยุคปกตินะ แต่เดือนนี้ถ้าคุณเป็นคนที่เคยโดนคุณไสยมนต์ดำ <coughs> ในเดือนนี้ขออภัยค่ะเสียงมันไม่โอเค ในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนเก่งนะคนที่เขาจะมาถอนของคุณไสยให้คุณทำให้คุณได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะ ในเรื่องของโภคทรัพย์ก็ดี <coughs> ตำแหน่งก็ดีหน้าที่การงานก็ดีเนี่ย ในเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้ไปอ่ะชีวิตแบบ จะรุ่งโรจน์ชัชวาลเลยแหละจะมีชื่อเสียงเด่นดัง บางคนนะ อาจจะได้เป็นแบบ ขยับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณนายอ่ะเป็น หรือเป็นระดับเจ้าเจ้าวงวงได้นะคะ <coughs> เป็นคุณหญิง เป็นคุณชาย ได้หมดนะทั้งในและเทศและบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไป ต่างถิ่นต่างแดนด้วยก็เป็นได้นะเพราะคู่ครองของคุณอาจจะเป็นคน ต่างชาติหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ <coughs> การงาน หลายๆคนมีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่เนี่ยหนึ่งไม้เท้าเห็นป่ะ <coughs> ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะโดน เจ้านายผู้ใหญ่ บีบให้ออกจากงาน หรือมีปัญหากับ คนในที่ทำงานก็แล้วแต่นะแต่ในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มงานใหม่คือมันเหมือนกับเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะ ติดต่องานกลับมาหาคุณก็ได้นะคะเล็งเห็นความสามารถของคุณอะ แล้วเลือกคุณกลับเข้าไปทำงานใหม่ได้ หรือถ้าคุณไม่คิดจะกลับเข้าไปทำงานเนี่ย หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาชักชวน มาชักชวนคุณให้ไปทำงานทำงานแบบมีตำแหน่งมีเกียรตินะคะมีเกียรติยศมีชื่อเสียงแล้วถ้าคุณรับทำงาน รับรองว่างานเนี่ยมันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณได้แหละ หรือถ้าใคร ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำเกี่ยวกับพวกของสวยของงามเครื่องประดับเครื่องประทินผิวเสื้อผ้า แฟชั่นสำเร็จรูปเป็นกิจการตัวเองนะ ถ้าคุณทำเข้าสู่โลกโซเชียลในเดือนนี้ ทำไปเลยค่ะ มันจะสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับคุณแบบชนิดว่าคุณคาดไม่ถึงทีเดียวแหละ บนพื้นฐานการทำงานที่สุจริตนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่แบบดีไอคอนอย่างนั้นนะ ใครที่อยู่ในแวดวงสายการบันเทิงดารานักร้องนักแสดง รับราชการ คุณมีเกณฑ์จะ ถ้าเป็นดาราทั้งหลายก็มีเกณฑ์จะได้โกอินเตอร์แหละนะถ้ารับราชการก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีประดับดาวขึ้นแน่ๆล่ะค่ะ ฮะแต่ถามว่าเฮ้ยพอได้เลื่อนขั้นเสร็จแล้วว่าไอ้คนอิจฉาคุณมันมีไหมมีแหละค่ะมีเยอะด้วยแต่คุณก็ไม่ต้องสนใจเพราะต่อให้ใครอิจฉาคุณการงานของคุณก็ยังจะรุ่งโรจน์ชัชวาลอยู่ดี แต่อย่างที่บอกว่าคุณ perfect นะในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของฐานะทางสังคมในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองอ่ะมีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเดียวเลยคือเรื่องความรักเรื่องความรักนะคะคุณอาจจะต้องเลือกที่จะ อยู่สงบ สงบอยู่แบบไม่หวือหวาอยู่แบบอาณาจักรใครอาณาจักรมันนะคะ เมียหลวงก็อาณาจักรหนึ่งเมียคนที่หนึ่งคนที่สองก็อาณาจักรหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่สี่ห้าหกก็อาณาจักรใครอาณาจักรมัน ต่างคนต่างอยู่แบบเงียบๆถ้าอย่างเงี้ยคุณจะสามารถที่จะอยู่ได้นะคะอย่าพยายามไป มีปัญหากับ ในเรื่องของความรักนะเพราะว่า มันจะไม่ส่งผลดีกับคุณบวกกับพื้นดวงของคุณอะ เรื่องคู่ต่อให้เป็นคู่แท้ของคุณแล้วอะมันก็ยังเป็นคู่ที่เป็นสามคนสามเราอะแสดงว่าชีวิตนี้ของคุณอะยากมากที่จะมีคู่เพียงคนเดียวแล้วอยู่ยิงยาวโสดแบบ โรแมนติกอย่างเงี้ยโอ้หายากค่ะ ดังนั้นคุณก็ควรจะต้องปล่อยวางในเรื่องของความรักเยอะๆนะคะแล้วเราก็เป็นเน้นในเรื่องของ โภคทรัพย์ความสุขดีกว่าค่ะแม่หมอว่าถ้าจากอย่างเงี้ยคุณไปท่องเที่ยวทั่วโลกอ่ะยังจะมีความสุขกว่าอีกอ่ะอยากทำอะไรก็ทำอยากไปเที่ยวไหนก็ไปนะคะไม่ต้องโฟกัสความรักเยอะแค่นั้นเอง ดูอะไรให้คุณเดียดูไพ่พระพิฆเนศให้คุณสักหน่อยดีกว่าเนาะ แต่ก็เข้าใจนะคะหลายๆคนนะบางคนแบบ สามีรวยอ่ะสามีรวย คุณมีพร้อมทุกอย่างอ่ะแต่คาดหวังเรื่องเดียวคือเรื่องของความรักอยากจะได้รักเดียวอ่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วคุณยังพยายามที่จะอยากได้มันก็จะเป็นความทุกข์ในใจคุณเขาเรียกว่าสุขกายแต่ทุกข์ใจ ดังนั้นถามว่าจะปลดเปลื้องความทุกข์ใจได้ไหมได้ก็ปล่อยวางไงปล่อยอะค่ะ มีก็ดีไม่มีก็ช่างอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรนะคะอยู่สบายๆนะแค่นั้นแหละค่ะคุณก็จะอยู่อย่างมีความสุขได้เพราะโดยพื้นเดิมโภคทรัพย์ ชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศคุณก็จัดเต็มอยู่แล้วแค่ในเรื่องของความรักอะถ้ามันไม่มีก็ช่างมันเถอะ นะ หรือว่าดีมีแล้วมันไม่สุขสมหวังก็อยู่เป็นโสดได้นะอยู่แล้วสบายสบายออก ไหนดูซิว่า ให้พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมหน่อยไหม คือแบบอย่าไปหึงอย่าไปหวงอย่าไป พยายามแย่งตำแหน่งอะไรกันอะเพราะดูแล้วเนี่ยหลายๆคนแย่งตำแหน่งกันอยู่นะ ไพ่ของแม่หมอเนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะคนรากหญ้านะดูได้ทุกระดับทุกชนชั้นทั่วโลกอะค่ะ แล้วแต่ว่าแรนดอมเขาจะไปสุ่มหาใครแค่นั้นเอง ไหนดูซิ จริงใจและเปิดเผยนะคะให้ปฏิบัติธรรมเห็นป่ะเนี่ยแม้แต่ไพ่พิฆเนศก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ย เข้าสู่ทางธรรมเถอะนะหรือไม่ก็วางจิตให้อยู่ทางธรรมเขาเรียกว่าบวชจิตอะค่ะถ้าคุณไม่พร้อมที่จะ นุ่งขาวห่มขาวหรือว่านุ่งเหลือง คุณก็แค่บวชจิต เฉยๆก็เป็นฆราวาสแบบแม่หมออย่างเงี้ยเป็นฆราวาสแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปอย่างเงี้ยค่ะบรรลุก็บรรลุเงียบๆอยู่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้อยู่แล้วคุณจะบรรลุหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าอยากให้คุณปล่อยวางในเรื่องของความรักบ้างนะคะเพราะดูเหมือนกับ ไพ่บอกว่าคุณสุขล้นอยู่แล้วอะแต่คุณยังทุกข์ เรื่องของความรักและวิบากกรรมเรื่องของความรักคุณเพียรพยายามอยากจะ ได้ความรักที่ดีอยากจะเป็น number one แต่ในชีวิตของคุณบางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือถ้าคุณเป็น number one อยู่แล้วคุณอยากให้เขามีคุณคนเดียวเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อมันเป็นไปได้ไม่ได้คุณก็ต้องเลือกที่จะต้องปล่อยวาง ตัวของคุณเองนะปล่อยจิตของคุณเองแล้วคุณจะค้นพบว่าคุณน่ะ โชคดีกว่าคนอื่นๆมากมายเลยนะคะ นะเอาเป็นว่าแม่หมอว่าคุณก็ลองหันมาปฏิบัติธรรมให้จิตมันนิ่งๆอะค่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่าการไม่ยึดติดกับใครเนี่ยมันคือความสุขที่แท้จริงนะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณเนาะเอาเป็นว่าเรื่องโภคทรัพย์เรื่องฐานะเรื่องยศศักดิ์เรื่องอะไร ในวันเนี้ย ถ้าคุณเคยสูญเสียไปคุณจะได้กลับมาทุกอย่างแต่ถ้าคุณมีอยู่แล้วความรักถ้ามันไม่สุขสมหวังก็ไม่ต้องไปปรารถนามันเยอะนะคะโอเคนะ อ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ